สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวครับ เป็นข่าวของทางสาวบั้งไฟสู่ฟังเนาะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือด เป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เกิดอีหยังขึ้นนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ทัวร์ลงเดือดมาก หลังสาวบั้งไฟโพสต์ถึงยายคนอื่นแบบนี้ FC ลั่น รู้นะ แอบแซะใคร ป๊าดพี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังเกิดขึ้นอีกเนาะบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับ ทางสาวบั้งไฟเนาะครับ ก็คือหลายๆคนก็สิพอสิฮู้อยู่เนาะครับ อักษรย่อน้องพอพานนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ แล้วก็มีการแชร์คลิปครับผม เป็นคลิปนะครับของคุณยายนะครับ แต่ว่าบ่แม่นยายเพิ่นเด้อครับผม เป็นคุณยายของคนอื่นนะครับ เพิ่น ซึ่งในคลิปนะครับก็สิเป็นคุณยายนะครับ อายุนี่หลายแล้วครับ แก่อย่างคักเลยนะครับผม ขายส้มตำนะครับ แล้วก็มีในคลิปก็สิมีแบบเข็นรถเข็นตากฝนประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ก็เป็นการสงสาร เป็นการเห็นอกเห็นใจคุณยายนะครับ ที่อายุหลายแล้วก็ยังสู้ชีวิตยังลำบากประมาณเนี่ยครับ ซึ่งขอครับ ซึ่งนะครับทางสาวบั้งไฟเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า สงสารคุณยายจัง อายุเยอะแล้ว ยังสามารถทำมาหากิน เลี้ยงดูสามี และลูกที่ป่วยติดเตียงได้นะครับ สู้ๆ นะคะคุณยาย เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่แหละเนาะที่เขาว่า ไม่ว่าจะอายุน้อย หรืออายุจะมากแล้ว ถ้าใจเรามันมีความมุ่งมานะ สู้ๆ ต่อไปค่ะ นะครับ แล้วนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ทางเพจจุดดราม่าเพิ่นก็เอาโพสต์นี้มาลงไว้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจจุดดราม่านะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เด็กดีจัง เห็นใจยายคนอื่นด้วยนะครับ บัดที่นี่นะครับ พอ FC มาเห็นนะครับพี่น้อง ต้องบอกก่อนเด้อครับผม FC หลายๆคนกะเห็นนำทางสาวบั้งไฟนั่นแหละครับ กะสงสารคุณยาย เห็นอกเห็นใจ แต่ว่าอีกหลายๆคนหลายๆท่านก็มองไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หลายๆท่านมองว่าแค่อ้าปากก็ฮู้แล้วนะครับ ว่าคิดอีหยังอยู่สาวบั้งไฟ โพสต์แบบนี้ตั้งใจแซะผู้ใดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มื้อสองมื้อมานี่นะครับ เอาตรงๆ พี่น้องนะครับ มื้อวานมื้อก่อนนะครับ ทางสาวบั้งไฟเพิ่งมีประเด็นดราม่ากับทางแม่นั่นแหละครับ แล้วก็มีดราม่ากับทางคุณตาคุณยายแม่นบ่ครับ ที่แม่บอกว่ากำลังหาเงินสิไปติดแอร์นะครับ คุณตาก็ป่วยนะครับ ก็อยากติดแอร์ให้คุณตาประมาณแหละพี่น้อง ก็เพิ่งมีประเด็นดราม่าสดๆ ร้อนๆ มื้อวานมื้อก่อนเอง แต่มื้อนี้มาโพสต์ชื่นชมนะครับ ยายคนอื่นนะครับ ว่าถึงสิอายุหลายแล้วก็รู้จักมีความสามารถทำมาหากินเองได้ แล้วก็แบบนี้ล่ะเนาะ คนเฮาบ่ว่าสิอายุน้อยหรืออายุหลาย ถ้าใจมันมีความมุ่งมานะประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ FC หลายๆ ท่านก็เลยมองว่าไปแซะทางคุณแม่ ไปแซะทางคุณยายคุณตาหรือเปล่า ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าเฮาฟังแล้วเฮาต้องวิเคราะห์นำเด้อพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นของ FC เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเพิ่นนะครับ เฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเนาะครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้นะครับเพิ่นคอมเมนต์ว่า เขากำลังบอกใครลอยๆ หรือเปล่า ให้ทำมาหากินด้วยตัวเองนะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่า สงสารยายคนอื่น แต่ไม่สงสารตาตัวเองที่นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเดือดเติบพี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่า จ้า แม่เด็กดี แซะตากับยายก็เป็นเนาะ รู้นะว่าคิดอะไร แค่อ้าปาก เขาก็รู้สันดานของหนูแล้วจ้า นะครับ แล้ว FC อีกท่านต่อมาก็เลยบอกว่า คงจะเหมือนแม่ที่ปกครองอยู่นะครับ บ่แม่นแม่แท้ๆ นะครับ แม่ที่ปกครองอยู่ คือสินิสัยเหมือนคุณแม่ที่ปกครองอยู่นั่นแหละ ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็อีกสองสามท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่า ไม่น่าสงสารคนอื่นหรอก น่าจะแซะแม่ตัวเองนะครับ อย่างที่ผมบอกเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ FC บางท่านบางคน เฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่าปากแจ๋วนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย สงสารคนอื่นได้ ก็ต้องสงสารคนในครอบครัวด้วย ถึงจะดีนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม สาวบั้งไฟโพสต์สงสารเห็นอกเห็นใจคุณยายแก่ๆ คนหนึ่งนะครับ แต่ FC บางส่วนนะครับ ก็มองนะครับว่าลึกๆ แล้วตั้งใจแซะแม่ แซะตากับยายตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งมีประเด็นกันมา สดๆ ร้อนๆ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ